สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาเจอบ้านคุณลุงอยู่ตรงนู้นนะครับ เลยไปแล้วเลยขอคุณลุงมาถ่ายถั่วนะครับนี่ เลยเลยเลยไปแล้วนะครับ อยู่ที่บ้านแขมตำบลแขมอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษบ้านแขมอยู่ตรงนู้นนะครับนี่บ้านคุณลุงเจ้าของถั่วนะครับ ก็เลยมาเห็นถั่วเนี่ยปลูกไว้ในคะนานี่ได้กินนะครับนี่ถั่วพริกไอเดียดีนะครับ เฟื่องฟ้าก็เลยบอกผมว่าเฮ้ยขอขอถ่ายเป็นไอเดียหน่อยนี่ครับพริกนะครับ โอ้คนใส่ขี้เถ้าด้วยนี่ใส่ปุ๋ยด้วยนี่
อืม
พริกแล้วก็ถั่วนี่ถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกไว้แค่นี้เองนี่พอกินนี่ ระยะประมาณ สามสี่ เมตรเองความความไอ ยาวของแปลงถั่วแต่งามมากเลยนะครับ เดี๋ยว ดูให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่เป็นไอเดียเลยขอคุณลุงมาโอ้ ขอถ่ายถั่วหน่อยคุณลุงบอกว่าถ่ายไปยังล่ะ <laughs> นี่นะครับถ่าย
ก็งามเลย
โอ้งามงามมากเลยนี่ ปลูกถั่วฝักยาวไว้ในคันแทนานี่ครับเดี๋ยวเดินดูนะครับ
ใช่
โอ้ยงามงามหลายนะครับนี่คันแทคันใหญ่นะครับ โอ้นี่งามงามเลย นะครับ เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ นี่ก็ทำนาไปอันนี้ก็ นาข้าวอันนี้ก็ถนนระหว่างหมู่บ้านขมิ้นกับบ้านแขมนะครับนี่ อยู่ริมทางนั่นบ้านของคุณลุงนะครับเจ้าของสวนถั่วอ่ะเจ้าของถั่วไม่ใช่สวนเจ้าของถั่วในคันนานะครับ ไอเดียดีมากนะครับ อันนี้ผมเคยเห็นอยู่แถวอำเภอกันทรมเลยนะครับ เคยเห็นแบบปลูกถั่วแบบนี้ อืม สวยสวยสวย
เก็บกินไปแล้ว
เก็บเก็บไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ เก็บไปแล้วนี่ โอ้สุดยอดเลย ก็เฟื่องฟ้าก็โอ้ลองลองมา แวะมาดูหน่อยนะครับถามไถ่คุณลุงนะครับก็เห็น ไอเดียแบบนี้ดีมากๆเลยถั่วงามด้วยนะครับ ฝักอวบดีนะ นี่
ใช่
ถั่วฝักยาวนะครับงามๆนะครับ ก็ปลูกพริกแซมด้วยนี่พอได้กินนี่ไม่ไม่ได้อะไรเยอะนะครับไม่ได้ไม่ได้เยอะ
ปลูกแดงแล้ว
ทำ ทำผสมผสานช่วงหน้าฝน
ฝั่งนี้ยังดอกเยอะเลย
เออ ไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนแต่แรงกับนี่แหละพันธุ์ที่กำลังดกนี่
ข้าว
โอ้ดีมากเลยนะครับ สุดยอด
มันอยู่มามาฝั่งแดดไง
เออมัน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 ฝางแดดพอดีเลยแสงเนี่ย คันนาของคุณลุงนะครับ
ยอดมันรับแดด
เออนี่ก็นาข้าวนั่นก็บ้านนะครับบ้านสวนนะครับ เอาละครับอีกหนึ่งไอเดียดีๆนะครับสำหรับ ใครที่ไม่มีที่คูนไว้ในนาแล้วก็ปลูกฤดูฝนช่วงนี้นะครับ
ไม่ให้ฝน
หน้าฝน ดีมากๆนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ